อุ้ย โอ้โห สีแดงป้องกันไม่ได้
死など恐るるに及ばん。
เออ เออเหอโดนปาดคอ โอ้ฟื้นได้ อืม อืม
切るか死ぬかだ。
โอ้ย โอ้ย กินเหล้า ฮึบ มันใกล้ตายแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ วิชารัว อือหือ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย มองไม่เห็นแล้ว เฮ้ย โอ้โห ดีนะ ป้องกันทัน
死ねてよかったな。
ข้าสนองให้เจ้าแล้ว โอ้โห กินสา